เปิดมาด้วยอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจับตามองในซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้ ซีรีส์เรื่องใหม่จาก วันดี Original นั่นก็คือนักร้องตัวตึงอย่างเจ๋ง Big Ass ที่ต้องมารับบทชัชตำรวจมาดขรึมเข้ามาพัวพันคดีฆาตกรรมสุดวายป่วง ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่าที่รับแสดงเรื่องนี้เพราะบุคลิกของตัวละครไม่ไกลจากตัวจริงของเจ้าตัวนั่นเองค่ะ
ผมรู้สึกว่าบุคลิกของ ตำรวจที่เขาให้บทมามันก็ character มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดูสุภาพเท่าไหร่เพราะผม look ภายนอกมันดูไม่ได้สุภาพอะไรขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออมันโอเคมันใกล้ตัวในใน look ในมาดของตำรวจที่อาจจะเคร่งขรึมกวนโอยบ้างยียวนกวนประสาทเงี้ยคือเราพอได้ กาแฟกู กาแฟมึงละตอนเนี้ย
ซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้ ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มครึ่งเริ่มตอนแรกวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ดูสดทางทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด และเวอร์ชัน uncut ทางแอป วันดี ที่เดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้แฟนๆ เตรียมพบกับเหล่านักแสดงและศิลปินจากช่องวัน สามสิบเอ็ด นำทีมโดยก้องวิทยา กั้งกร เอมสันเพชร ออลี่ตติยา และศิลปินในเครือ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ที่จะมาจับมือกับหน้านิ่งและสภากาชาดไทย ร่วมสร้างบุญใหญ่กับกิจกรรมหน้านิ่งอาสาสภากาชาดไทย พบกับบูธกิจกรรมจากองค์กรต่างๆ ทั้งด้านสุขภาพจิต ด้านการบริจาคเลือด ด้านการบริจาคดวงตาและอวัยวะต่างๆ ด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น บอกเลยว่างานนี้ใครไม่ค่อยมีเวลาแต่มีใจอาสา วันนี้สภากาชาดไทยมาที่ชั้นล็อบบี้อาคาร จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่แล้ววันนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะคะ กระแสร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บที่ปังจนสร้างปรากฏการณ์บนโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องทะยานขึ้นติดเทรนด์บนแพลตฟอร์ม X สูงสุดอันดับหนึ่งในประเทศไทย และอันดับสิบทั่วโลก ทั้งอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม ไม่แค่นั้นยังมียอดการรับชมคลิปใน TikTok มากกว่า ห้าสิบ ล้านครั้ง และยังมียอดการรับชมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งบนแอป วันดี ติดต่อกัน สาม สัปดาห์ ซึ่งคืนนี้ซีรีส์ได้เดินทางมาถึงตอนจบ ทีมนักแสดงนำในเรื่องเลยอยากชวนแฟนๆ มารอลุ้นบทสรุปสุดท้ายของทุกตัวละครไปพร้อมๆกันค่ะ
มีหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้น ความสัมพันธ์ของเราจะจบยังไงคุณพี่
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อี พี แปด น่าจะขมวดจบแล้วแหละว่าแบมบี้สุดท้ายความฝันเขาจะเป็นจริงหรือเปล่า หรือว่าจุดประสงค์เขาตั้งแต่ อี พี แรกจุดจบจะเป็นยังไง หนูเชื่อว่าถ้าใครได้ดูน่าจะได้ความรู้หรือว่าได้แง่คิดที่ดีในชีวิตกลับไปใช้
ห้ามพลาดซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บคืนนี้ตอนจบเวลา สองทุ่มครึ่ง ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชัน uncut ทางแอป วันดี ที่เดียวนะคะ
พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรง
เหล่าศิลปินแกรมมี่นำทีมโดยตูนบอดี้สแลม เป่าปวลี เอิญสุรติการ อิดอิสรพงษ์โมนิก้าวีดา และวงเวิร์ส ร่วมกันถ่ายทอดบทเพลงในงาน ปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวัง เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาธรรมะ อันเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ตื่นรู้ด้วยสติและปัญญาแห่งความดับทุกข์อย่างแท้จริง ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะก็ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดในชีวิตเลยค่ะที่ได้มาร่วมโครงการดีๆนะคะธรรมนาวาวัง ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็ได้มาร้องเพลงเกี่ยวกับธรรมะให้แฟนๆได้ฟังกัน
ภายในงานมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับธรรมะมากมายที่ทำให้พวกเราได้รู้จักหลักธรรมะในศาสนามากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ดีใจนะครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้เป็น ตัวแทนของศิลปินรุ่นใหม่เนาะได้มาร้องเพลงในงานวันนี้ครับผม